สวัสดีครับ มาฝึกเกาจังหวะ สอง สี่ กันครับ คอร์ดที่ใช้ก็ดูตามตารางคอร์ดนะครับ ก็จะมีคอร์ด G คอร์ด D E minor เซเว่น C add ไนน์ สำหรับมือขวานะครับ นิ้วโป้งเราจะกำหนดไว้ที่สายที่ หก ห้า สี่ ชี้ สาม กลาง สอง นาง หนึ่ง pattern การเกาคอร์ด สอง จังหวะ มาดูคอร์ด G จังหวะที่ หนึ่ง นะครับ สายที่ หก สี่ สาม สอง แล้วก็จังหวะที่ สอง ก็จะเป็นสายที่ หนึ่ง สอง สี่ สาม แบบนี้ เล่นรวมกันตามอัตราจังหวะเขบ็ตสองชั้นนะครับ one e and a two e and a แบบนี้นะครับ ต่อไปคอร์ด D จังหวะที่ หนึ่ง ดีดสาย สี่ สอง สาม สอง จังหวะที่ สอง ดีดสายที่ หนึ่ง สอง สี่ สาม เหมือนกันกับ pattern ก่อนหน้านะครับ ดีดตามสัดส่วนเขบ็ตสองชั้นก็จะเป็น one e and a two e and a แบบนี้ คอร์ด E minor เซเว่น ดีดสายที่ หก สี่ สาม สอง จังหวะที่ สอง ดีดสายที่ หนึ่ง สอง สี่ สาม ตาม pattern นี้นะครับ เล่นรวมกันก็จะเป็น one e and a two e and a แบบนี้นะครับ คอร์ด C add ไนน์ ดีดสายที่ ห้า สี่ สาม สอง จังหวะที่ สอง ดีดสายที่ หนึ่ง สอง สี่ สาม เล่นรวมกันก็จะเป็น one e and a two e and a แบบนี้นะครับ ต่อไปมาฝึกเล่นกับเมโทรนอมความเร็ว หกสิบ บี พี เอ็ม นะครับ เล่นวนสองรอบ one two